สวัสดีค่ะ ครูติ๊กกี้มีคำตอบ ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์และปัญหาหัวใจ หลังจาก อี พี ที่แล้วมีใครหาเป้าหมายของตนเองได้แล้วมั่งคะ และใครได้เริ่มนั่งสมาธิแล้วบ้าง ติดตรงไหนยังไงเขียนมาถามครูได้ตลอดนะ มา อี พี ที่สองนะคะ คือวิธีการคิดบวก หลายๆคนจะต้องได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆใช่ไหมคะ และหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าการคิดแบบดีๆ คิดแบบสวยๆ แต่จริงๆแล้วการคิดบวกก็คือ วิธีการคิดในรูปแบบในสถานการณ์ต่างๆ เป็นวิธีการฝึกคิดให้คุณสบายใจมากขึ้น ให้คุณมองหาเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่อยู่ตรงหน้าว่ามันมีดีตรงไหน ถึงแม้ว่าเหตุการณ์นั้นมันจะแย่ขนาดไหนก็ตาม มาถึงครูก็ให้คลีแพงเลยนะคะ การใช้กฎแรงดึงดูดมันก็คือกฎธรรมชาติ ถ้าคุณมี vibration หรือคลื่นต่ำๆ มันจะทำให้ชีวิตของคุณติดขัด ทำอะไรก็ไม่ลื่นไหล สังเกตไหมคะ สังเกตได้ง่ายๆ เวลาที่คุณเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่อยู่ข้างหน้า มันก็จะยิ่งฉุดตัวคุณจิตใจของคุณให้ตกต่ำลงอยู่เรื่อยๆ อยู่เรื่อยๆ ดังนั้นเรารู้ผลเสียของการคิดบวกแล้ว พวกคุณก็คงไม่อยากเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะ แต่บางคนก็เข้าใจผิดว่า หรือได้ยินบ่อยๆว่าไอ้คนโลกสวย ไม่มองความจริงเอาเสียเลย โลกมันไม่ได้สวยอย่างที่แกคิดนะ ตื่นตื่นตื่นได้แล้ว กลับมาอยู่กับโลกความจริงบ้าง จะโลกสวยไปถึงไหนเนี่ย นี่คือประโยคที่ครูได้ยินบ่อยๆ ในช่วงที่ครูเริ่มเปลี่ยนความคิดของตัวเอง หลังจากที่ครูใช้ชีวิตแบบหวาดระแวง คิดมาก แทบไม่กล้าที่จะทำอะไร เพราะครูได้ยินแต่คำนี้อยู่บ่อยๆ โลกมันไม่ได้สวยอย่างที่คิด แต่คุณรู้หรือไม่คะว่า หลังจากที่ครูได้เรียนรู้เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดแล้ว ครูถึงเข้าใจเป็นอย่างยิ่ง ว่าที่เขาพูดมันก็ถูกจริงๆนะ อ้าว ทำไมครูติ๊กกี้ถึงพูดแบบนี้ล่ะคะ ไหนครูบอกให้คิดบวกไม่ใช่เหรอคะ ใช่ค่ะ ครูสอนให้พวกคุณคิดบวก แต่ที่ครูว่าถูกต้องนั่นก็คือ คนที่เขาพูดอ่ะ เขาอยู่ในโลกของเขา โลกที่มีแต่ความหวาดระแวง โลกที่มีแต่คลื่นต่ำๆ เขาสร้างโลกของเขาขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกของเขาเอง มันเป็นเรื่องปกติมากๆของคนที่เคยเจอแต่เรื่องแย่ๆ เสพข่าวแต่เรื่องลบๆ มันก็เลยเกิดจิตใต้สำนึกของเขา เก็บแต่ข้อมูลที่ทำให้เขาคอยหวาดระแวงอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติของเขาที่เขาจะปกป้องตัวเองจากภัยอันตรายที่เข้ามา คุณรู้หรือไม่คะว่าเราทุกคนมีโลกเป็นของตัวเอง โลกที่ครูพูดถึงนั่นก็คือโลกภายในค่ะ จิตใต้สำนึกของคุณเป็นแบบไหน โลกภายในของคุณก็เป็นแบบนั้น ตอนนี้คุณพอเข้าใจหรือยังคะว่าทำไมคนคนนั้นเขาถึงมองเห็นโลกภายนอกช่างน่ากลัว ใช้ชีวิตแบบหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา เพราะความคิดจากจิตใต้สำนึกของเขานั่นเอง ที่เขาเจอแต่เหตุการณ์ร้ายๆ เหตุการณ์แย่ๆ ที่เข้ามาในชีวิตของเขาตลอดเวลา เพราะอะไร ก็เพราะเขาเองนั่นแหละค่ะ เขาเป็นคนดึงดูดเหตุการณ์ร้ายๆ เหตุการณ์แย่ๆเข้ามาในชีวิตของเขาเอง เขาเป็นคนเชื้อเชิญด้วยนะ อย่าลืมนะคะว่ากฎแรงดึงดูด กฎธรรมชาติ คุณปล่อยคลื่นอะไรออกไป คุณก็จะได้รับคลื่นนั้นสะท้อนกลับมา เหล็กดึงดูดเหล็ก ไม้ดึงดูดไม้ คุณระแวง คุณหวาดกลัว คุณก็จะได้แต่สิ่งนี้กลับมาเช่นเดียวกัน แต่ที่แย่กว่านั้น โลกของเขาเป็นแบบนี้แล้ว ก็พยายามจะเอาไปแจกจ่ายให้กับคนอื่นด้วย และคนที่ได้รับเขาไม่รู้จักกฎแรงดึงดูด หรือกฎธรรมชาติ เขาได้ยินบ่อยๆ ได้ยินบ่อยๆ แล้วในที่สุดจิตใต้สำนึกของคุณก็เสพสิ่งเหล่านั้น จนในที่สุดคุณก็เชื่อเขา แล้วคุณก็บอกว่า เออ มันก็จริงนะ โลกมันไม่ได้สวย ดังที่คิด พอคุณเชื่อและตัดสินใจว่าโลกมันไม่ได้สวย สิ่งเหล่านี้ก็ถาโถมเข้ามา ตอกย้ำอยู่เรื่อยๆ ซึ่งมันก็ไม่แปลกเลยที่คนคนนั้นจะเจอแต่เรื่องร้ายๆ แล้วทำให้เขาเป็นคนคิดลบอยู่ตลอดเวลา ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ย มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เขาจะปกป้องตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพูดมา มันเกิดจากความหวังดี เขาเป็นห่วง ก็เลยเตือนเท่านั้นเอง แต่มีอีกคนนะ เขาได้เรียนรู้กฎแรงดึงดูดแล้ว และเข้าใจว่า ที่เขาคิดแบบนั้นเพราะตัวของเขาเอง แต่ถ้าคุณรู้และเข้าใจว่าโลกภายในของคุณเรามันต่างกัน คุณได้ฝึกวิธีการรับมือกับเหตุการณ์แย่ๆเหล่านี้แล้ว ซึ่งวิธีการฝึกจิตคิดบวก ครูติ๊กกี้ก็สอนไว้ในคอร์สสั่งจิตชีวิตเปลี่ยน คนที่ติดอยู่ในความคิดลบๆ ลองนั่งสมาธิแล้วก็เอาไม่อยู่ ไม่ดีขึ้นเลย เข้ามาค่ะ เข้ามาเจอครูในคอร์ส ความคิดเหล่านี้ที่มันติดอยู่ ครูจะปลดล็อกให้คุณ มันจะทำให้คุณเหมือนได้ชีวิตใหม่อย่างแน่นอน ครูติ๊กกี้การันตีเลยค่ะ คุณรู้ถ้าคุณสามารถทำให้ตัวเองอยู่ในคลื่นที่มีความสุข โลกของคุณก็จะมีแต่ความสุข คุณอยู่ในไวเบรชั่นที่สูง อารมณ์ของคุณก็สูงไปด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากโลกภายในทั้งสิ้น มันจะไม่แปลกเลยถ้ามีคนมาพูดกับคุณว่า คุณโลกสวย คุณก็จงตอบเข้าไปเลยค่ะว่า ใช่ค่ะ ฉันเป็นคนโลกสวย ยิ้มแล้วก็เดินจากไป ก่อนที่คนคนนั้นจะปล่อยคลื่นต่ำๆใส่คุณเพิ่ม แต่คุณคิดในใจนะคะว่า แค่คิดในใจนะ อย่าพูดออกมานะ ครูติ๊กกี้ขอเตือนเลย ก็โลกของแกน่ะ แกสร้างขึ้นมาเอง ก็เลยเจอแต่เรื่องแย่ๆดิ ใช่ไหมคะ เหตุการณ์เหล่านี้ครูติ๊กกี้เคยผ่านมาหมดแล้ว จึงนำมาสอนลูกศิษย์ของครู วิธีการคิดบวกแบบง่ายๆ แต่ต้องฝึกบ่อยๆนะคะ เมื่อคุณฝึกบ่อยๆ มันก็จะกลายเป็นนิสัยในที่สุด แล้วคุณก็จะไม่รู้สึกว่ายากเลย เช้ามานะ พยายามเสพข่าวดีๆ ถ้าคุณจำเป็นที่จะต้องฟังอะไรสักอย่างนะ ตอนเช้า และก่อนนอนมันเป็นเวลาเงินเวลาทองของเรา อย่างน้อยนะ ครึ่งชั่วโมง คุณสามารถนำวิธีนั่งสมาธิที่ครูทำเป็นโบนัสให้มาเอาไปใช้ คุณลองดูค่ะ ยี่สิบเอ็ด วัน ถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง แล้วเขียนมาบอกครูบ้างนะคะ เรามาเจอกันใน อี พี ต่อไปนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ